น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอาเมนไหมครับ
อาเม
เมน
น
โอเคครับขอพี่น้องนะครับช่วยกันปรบมือเวลาสรรเสริญพระเจ้าด้วยนะครับ ครับ
สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตาพระกรเป็นสามนั้นคือพระเจ้าเดียวกัน สรรเสริญถวายเกียรติผู้เป็นพระเจ้านิรันดร์เราโห่ร้องและสรรเสริญพระองค์ทุกวันเวลา ไม่มีบางครั้งความมืดบัง บาปอย่างฉันไม่เห็น เมื่อฉันมองดูที่พระองค์ พระสิริพระองค์ทรงเชิดชาย เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญเราเปล่งเสียงหัวร้องเพื่อพระองค์เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญนมัสการ นมัสการ สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญผู้เป็นเจ้าทรงเดชะเวลาชาวควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนามสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตาพระกรเป็นสามนั้นคือพระเจ้าเดียวกัน ผู้เป็นเจ้าทรงฤทธา ชีพพระองค์สำแดง สมบูรณ์ด้วยรักและเมตตา พระองค์ทรงรักเราชาวโลกา เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญเราเป็นเสียงหัวร้องเพื่อพระองค์เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญนมัสการ นมัสการ สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญผู้เป็นเจ้าทรงเดชะเวลาชาวควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญ พระนามสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตาพระกรเป็นสามนั้นคือพระเจ้าเดียวกัน
พี่น้องครับ เราจะลองท่อนนี้ด้วยกันนะครับพี่น้อง
ฉันจะติดตามทุกก้าวเดินในทุกเส้นทางที่เดินไปแม้จะลมหนาวหรือว่าพายุก็พร้อมเดินและฝ่าไปฉันจะติดตามทุกก้าวเดินในทุกเส้นทางที่เดินไปแม้จะลมหนาวหรือว่าพายุก็พร้อมเดินและฝ่าไปฉันจะติดตามทุกก้าวเดินในทุกเส้นทางที่เดินไปแม้จะลมหนาวหรือว่าพายุก็พร้อมเดินและฝ่าไปฉันจะติดตามทุกก้าวเดินในทุกเส้นทางที่เดินไปแม้จะลมหนาวฉันก็จะสรรเสริญพระองค์อยู่เรื่อยไป เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญเราเปล่งเสียงโห่ร้องเพื่อพระองค์เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญนมัสการ นมัสการ สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญผู้เป็นเจ้าทรงเดชาเวลาเจ้าควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนามสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตาพระกรเป็นสามนั้นคือพระเจ้าเดียวกัน
พี่น้องครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ อยากจะให้พี่น้องทุกท่าน ร่วมใจกันเปล่งเสียงอธิษฐานกับพระเจ้าอาเมนไหมครับ
แม่
ข้าพเจ้าจะนับ1 ถึง 3ขอให้พี่น้อง เปล่งเสียงอธิษฐานพร้อมกันนะครับ1 2 3ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์โปรดอวยพระพรแก่พี่น้องทุกคน ณวันนี้ที่พี่น้องรู้ทุกๆคนนั้นได้เข้ามาณพระนิเวศของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์โปรดอวยพระพรแก่พี่น้องทุกๆคนที่เขานั้นจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมถึงที่เขานั้นจะมี พระพรที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์โปรดอวยพระพรแก่หน้าที่การงานของเขาสุขภาพทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เขานั้นจะออก จากพระนิเวศของพระองค์และเขานั้นจะเข้มแข็งพระองค์เจ้าข้า ลูกขอมอบให้กับพระองค์ขอพระวจนะคำของพระองค์นั้นฝังลึกภายในจิตใจของพี่น้องทุกๆคนด้วยพระองค์เจ้าข้าในวันนี้ที่เขานั้นจะเข้ามาเรียนรู้พระวจนะคำของพระองค์และเดินออกไป ด้วยรับพระพรจากพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าข้า ลูกขอมอบให้กับพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเราจะชูมือสรรเสริญพระเจ้าอาเมนไหมครับ
เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญเราเปล่งเสียงโห่ร้องเพื่อพระองค์เราชูมือขึ้นฟ้าถวายการสรรเสริญนมัสการ นมัสการ สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญผู้เป็นเจ้าทรงเดชาเวลาเช้าควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนามสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตาพระคนทั้งสามนั้นคือพระเจ้าเดียวกัน
อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องครับ บทเพลงนี้ได้กล่าวไว้ว่า อยากให้ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้าอาเมนไหมครับ
อาเมน
และเราอยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์อาเมนไหมครับ
อาเมน
พี่น้องครับเราจะร้องบทเพลงนี้ด้วยกันครับผม
พี่น้องคะเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะพี่น้องพี่น้องคะชูมือสองข้างขึ้นมาพี่น้องเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยการปรบมือด้วยกันค่ะพี่น้องอาเมน
อาเมน อยู่ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์
อยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าและไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
พี่น้องครับเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกรอบนะครับผม
อยากให้ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่ง อยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าและไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
พี่น้องครับ ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าพระคุณของพระองค์อาเมนไหมครับพี่น้อง
อาเมน
พี่น้องเราจะลองท่อนนี้ด้วยกันอีกรอบนะครับ
เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าและไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระ
องค์
อาเมน
อาเมนฮาเลลูยา
พี่น้องคะ บทเพลงนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียว และพระองค์เป็นผู้เที่ยงธรรม และพระองค์ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของเรา อาเมนนะคะพี่น้อง และเราจะไม่นับถือรูปเคารพ ต่างๆ ยกเว้นพระเจ้า อาเมนนะคะพี่น้อง ขอให้พวกเราร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
พระสิริ โอ้พระสิริ พระเจ้าจอมราชา บ บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา พระสิริ โอ้พระสิริ พระเจ้าจอม ราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระสิริ โอ้พระสิริ พระเจ้าจอม ราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
เรา กลับนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์ เรา กลับนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์ เราพบพระองค์
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ สรรประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ เรา กราบนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์ เราพบพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ สรรประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
พี่น้องที่รัก วันนี้อยากจะท้าชวนพวกเราที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ถ้าวันนี้พี่น้องอยากจะพบพระเจ้า ให้จิตใจของเราที่จะตรงต่อพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าวันนี้พี่น้องอยากจะได้พบพระเจ้าอยากได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยากได้สัมผัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้จิตใจของเราชีวิตของเราตรงต่อพระพักตร์ของพระเจ้า และให้เราที่จะเปล่งเสียงร้องเพลง นมัสการพระเจ้าด้วยกัน และให้ใจของเราได้ต่ออยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า พระเจ้าจะฟื้นฟูชีวิตของเราเอเมนไหมน้อง
เอเมน
พระเจ้าจะฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราพระเจ้าจะอวยพรเหนือการนมัสการแห่งนี้เต็มล้นพระพรที่มาจากพระเจ้าเอเมนไหมน้อง
อาเมน
โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าไม่มีสิ่งใดพี่น้องเราจะร้องด้วยกันฮาเลลูยาพระเจ้า
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกิน
ล้ำค่าพี่น้องเรายกมือขึ้นด้วยกัน
กว่าที่ได้เข้ามา
เข้ามาเราบัญชา
น้อมบัญชา สรรเสริญต่อหน้าบัลลัง
สรรเสริญต่อหน้า บัลลังก์บอกกับพระเจ้าว่า
ก์ สรรประเสริ
ที่พระสิริ
ฐที่พระสิริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริ
ไม่มีสิ่งใด
ญ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาน้อมบัญชา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริ
พี่น้องจะอยากให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน
ญ
อยากให้เราที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันอยากอธิษฐานอยากให้พี่น้องที่อธิษฐานบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์เราเปล่งเสียงด้วยกัน1 2 3โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่ล้ำค่าที่เราเข้ามาต่อพระพักตร์ของพระเจ้าขอการเทฟื้นการฟื้นฟูลงมาเหนือชีวิตของเราทั้งหลายด้วยขอการเทฟื้นฟูเหนือชีวิตของเราทั้งหลายด้วยพระเจ้าให้เรารับการฟื้นฟูที่มาจากพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าให้พระเจ้าทรงโปรดแตะต้องจิตใจพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนที่ยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าให้เต็มล้นด้วยการความยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าเต็มล้นด้วยการสรรเสริญที่มาจากพระเจ้าเห็นการฟื้นฟูในคริสตจักรกาญจนพรเห็นการฟื้นฟูในชีวิตของทุกคนในกิจการงานและไม่มีสิ่งใดที่ทำได้นอกจากพระองค์ทรงทำการยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราทุกคนโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าขอการแตะต้อง การสัมผัสในพี่น้องของข้าพระองค์ขอการสัมผัสที่มาจากพระองค์โอ้สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ โอ้สรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า เรากราบนมัสการ
เรา
เราจะร้องด้วยหัวใจที่ทานกับพระเจ้า
กราบนมั สการคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระ
ใช่แล้วพระเจ้าเราพบพระองค์
เราพบพระ
เรากราบนมัสการอีกครั้งหนึ่ง
เรา กราบนมัส คุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์ เราพบพระอง
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามา
มาต่อบัญชา
นมัส
สรรเสริญ
สรรต่อหน้าบัลลั
ลาให้แล้วพระเจ้าฮาเลลูยา
งก์ แสนประเสริ
โอ้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประเสริฐ
ฐที่พระสิ ริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริ
ไม่มีสิ่งใดเราร้องด้วยกัน
ญ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามา
มา
นมัส สรรเสริญต่อหน้าบัลลัง
แสนประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้า
แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริ
ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
ญ ชีวิต
เรา
เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
สรร พี่น้องเราปรบมือขอบคุณพระเยซูด้วยกัน โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงอวยพรในชีวิตของเราพระองค์ทรงให้เราได้เต็มล้นด้วยการนมัสการพระเจ้าและเต็มล้นด้วยการสัมผัสที่ความถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เอเมนพี่น้อง
เมน
บอกคนข้างๆหน่อยว่าขอพระเจ้าอวยพรท่าน
ขอพระเจ้าอวยพรท่าน